เมื่อไม่นานนี้นะครับทาง Kawasaki นะครับได้เปิดเผยถึงการพัฒนาเครื่องยนต์ไฮโดรเจน และก็ได้เปิดตัวรถต้นแบบ Kawasaki Ninja เอช ทู HySE นะครับโดยเป็นการส่งเสริมการนำเอาไฮโดรเจนเหลวมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสะอาดแห่งอนาคตนั่นเอง Kawasaki นะครับได้ประกาศรถรุ่นนี้นะครับที่จะใช้เครื่องยนต์แบบไฮโดรเจน แต่ก็มีการตัดสินใจว่าจะทดลองขับขี่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ล่าสุดครับได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาแล้วว่าจะใช้งานเครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี แบบ สี่ สูบเรียง สี่ จังหวะ Double Overhead Camshaft นะครับที่มีการติดตั้งระบบเทอร์โบชาร์จช่วยในการอัดอากาศนะครับเข้าสู่ห้องเผาไหม้โดยตรงเพื่อเพิ่มกำลังในการจุดระเบิดนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์หลักที่ใช้กับซีรีส์ Ninja เอช ทู และก็เครื่องยนต์นี้นะครับจะมีการติดตั้งระบบหัวฉีดพิเศษที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการใช้งานเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั่นเอง ด้วยความตั้งใจของทางค่ายยักษ์เขียวคาวาซากินั้นนะครับ ตั้งเป้าที่จะสร้างสมดุลระหว่างสภาพแวดล้อมกับความสนุกสนานในการขับขี่ และก็สร้างสุนทรีในการขับขี่ที่ใกล้เคียงกับการใช้งานเชื้อเพลิงน้ำมันแบบดั้งเดิมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะต้องมารอดูกันว่าเวอร์ชั่นที่จะวางขายจริงนั้นสุดท้ายจะออกมามีสเปคเป็นอย่างไร รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และมีการวางขายกันเมื่อไหร่ครับ หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันโดยเร็วแน่นอน